โรงเรียนบ้านโพนสว่าง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมิน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านโพนสว่าง ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโพนสว่าง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน โดยมีนางวงเดือนบุญญารมณ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโพนสว่าง ดำเนินการบริหารจัดการ และดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย โดยใช้ระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ภายใต้รูปแบบ Smart พี เอส ดับเบิลยู Model ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนบ้านโพนสว่าง มีการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ อาทิเช่น กิจกรรมเทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ จัดบอร์ดเฉลิมพระเกียรติ จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติกับหน่วยงานองค์กรต่างๆ รวมถึงมีการส่งเสริมประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน ด้านที่ สอง สถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี หนึ่ง โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษร และมีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง สาม ด้าน คือความปลอดภัย สุขภาพอนามัย สภาพแวดล้อมในการทำงาน และมีการประกาศให้เห็นอย่างชัดเจน สอง โรงเรียนมีการกำหนดกิจกรรม งบประมาณ ผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน สาม โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบการดำเนินกิจกรรมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน สี่ โรงเรียนมีคณะทำงาน หรือคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร ผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ห้า โรงเรียนมีกฎระเบียบ คู่มือแนวทางการดำเนินความปลอดภัยของสถานศึกษาที่เป็นลายลักษณ์อักษร และเหมาะสม หก โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรในสถานศึกษา ให้เข้ารับการอบรม ให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เจ็ด โรงเรียนส่งเสริมให้มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา โดยการเข้ารับการอบรมจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสว่าง แปด โรงเรียนมีการจัดทำโครงการเพื่อรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา เช่น โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม เป็นต้น เก้า โรงเรียนมีการดูแล สำรวจ ตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ตรวจสอบเครื่องกรองน้ำ ตรวจสอบถังดับเพลิง ตรวจสอบระบบไฟฟ้า โดยกำหนดผู้ดูแลรับผิดชอบที่ชัดเจน และมีการนำผลสำรวจไปปรับปรุงแก้ไข สิบ โรงเรียนมีห้องเก็บอุปกรณ์อันตรายอย่างมิดชิด อาทิเช่น เก็บเครื่องตัดหญ้า ใบเลื่อย และอุปกรณ์งานช่างต่างๆ สิบเอ็ด โรงเรียนมีการจัดทำระบบป้องกันอันตรายจากไฟรั่ว มีการต่อสายดิน มีการตรวจสอบดูแลระบบไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพปลอดภัยอยู่เสมอ สิบสอง โรงเรียนมีการจัดทำระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีถังดับเพลิง มีการตรวจสอบและการบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย มีการติดตั้งกริ่งสัญญาณแจ้งเหตุไฟไหม้ มีการคัดแยกขยะอันตราย สิบสาม โรงเรียนมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ละเอียด ทั้งการดับเพลิง การอพยพหนีไฟ และการบรรเทาทุกข์ สิบสี่ โรงเรียนมีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่าง สิบห้า โรงเรียนมีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี สิบหก โรงเรียนจัดทำแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงต่างๆของสถานศึกษา และได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรศรีสงคราม ในการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุหนีซ่อนสู้ สิบเจ็ด โรงเรียนมีห้องพยาบาล มีอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมใช้งานได้ และมีการกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน สิบแปด โรงเรียนมีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน สิบเก้า โรงเรียนมีการจัดห้องส้วมแยกชายหญิง และมีอ่างล้างมือที่เพียงพอต่อนักเรียน มีการจัดเวรดูแลรักษาความสะอาดอย่างชัดเจน ยี่สิบ โรงเรียนมีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนและถูกสุขลักษณะ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนมีการจัดพื้นที่สำหรับรับประทานอาหาร และมีพื้นที่พักผ่อนอย่างเพียงพอและถูกสุขลักษณะ ยี่สิบสอง โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และปลอดภัยในสถานศึกษา ครบทุกเรื่อง และครอบคลุมทุกพื้นที่ เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ และระดับความดังของเสียง ยี่สิบสาม โรงเรียนมีการกำหนดมาตรการความปลอดภัย เกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน มีการให้ความรู้เกี่ยวกับสารเคมีอันตราย แก่นักเรียนผ่านเสียงตามสาย และผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง ยี่สิบสี่ โรงเรียนมีช่องทางการรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และนำผลไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไข ยี่สิบห้า โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และนำไปวางแผนเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยต่างๆในสถานศึกษาต่อไป ยี่สิบหก โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน และบุคลากรด้านความปลอดภัย มีการอบรมเรื่องความปลอดภัยขั้นต้น การรณรงค์งดสูบบุหรี่ งดใช้สารเสพติด และมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนมีหนังสือเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร ยี่สิบแปด โรงเรียนมีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง มีการจัดระบบการจราจร นักเรียนข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลาย มีครูเวรประจำวันคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของนักเรียนทั้งเช้าและเย็น คณะครูและบุคลากรมีใบอนุญาตขับขี่ครบทุกคน ยี่สิบเก้า โรงเรียนมีการสร้างความร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา อาทิ การฝึกซ้อมดับเพลิง การตรวจสอบความปลอดภัยของระบบไฟฟ้า การจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ให้มีความสะอาดและปลอดภัย สามสิบ โรงเรียนมีการจัดตั้งชุมนุม เพื่อจัดกิจกรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา อาทิ กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมตรวจสอบความสะอาดของห้องเรียน กิจกรรมพาน้องกลับบ้าน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมปลูกต้นไม้ในโรงเรียน เป็นต้น จากผลการดำเนินงาน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านโพนสว่าง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยจากอุบัติเหตุร้ายแรงต่างๆ โรงเรียนบ้านโพนสว่าง ขอขอบคุณคณะกรรมการตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม เป็นอย่างสูงค่ะ